ก็ต้องกราบสวัสดีทุกท่านด้วยมาจากผมมอสอีกแล้วนะ วันนี้ผมมาเออสอนลง จี ที เอ Vice City แบบมีเสียงแบบนี้ฮะนี่ฮะ นี่ อย่างแรกนะให้เราเข้าเว็บนี้นะอ่ะเว็บนี้ให้เรากดดาวน์โหลดไปอ่ะกดเข้าไป เดี๋ยวนะรีไมค์กัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตัดคลิปก่อนนะฮะ โอเคนะฮะมาฮะให้เรากดดาวน์โหลดไปปุ๊บ อ่ะ ถ้าใครที่ใช้ ไอ ดี เอ็ม เหมือนผมนะฮะ ให้เรากดเริ่มดาวน์โหลดไป อ่ะ กดเริ่มดาวน์โหลดปุ๊บ ให้รอจนเสร็จนะ ผมโหลดแล้วนะ เนี่ย นี่โหลดแล้ว ให้เราวางโฟลเดอร์นะ วางไป อ่ะ วางปุ๊บ อ่ะ ไม่จำเป็นต้องติดตั้งนะ ไม่ต้องติดตั้งนะ เราก็เข้าเกมได้เลยนะ ผมจะไม่เข้าเกมให้ดูนะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งให้ผมด้วยนะ คลิปนี้ขอตัวลาก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย